อาอิน
ฮะ ฮะ ท่านกลับมาสักที
เหมาะกับเจ้ามาก อันนี้ ข้ามอบให้เจ้า
ฮะท่านซื้อมันกลับมาเหรอ
ชอบไหม
เหตุใดท่านถึงมีเงินเยอะจัง
ข้
ทำไมถึงบาดเจ็บด้วยล่ะ
าไปช่วยร้านค้าเลือกสินค้าไว้หลายเกวียน หาเงินได้นิดหน่อยก็เลยซื้อมันกลับมาแค่นี้เรื่องเล็กไม่เป็นไรหรอก
ขนเองเลยเหรอ
ใช่
ที่จริงแค่แมลงปอไม้ไผ่อันเดียวไม่คุ้มค่าให้ท่านต้องไปทำเรื่องพวกนั้น
ทำไมจะไม่คุ้มเจ้าชอบมันขนาดนั้นข้าจึงอยากใช้มันเป็นสินสอดมอบให้เจ้า
ซานเซิงสือบอกแล้วว่า พวกนี้ไม่ใช่ของจริง ดังนั้นไม่ต้อง
อาอิน ถึงแม้การแต่งงานจะเป็นเรื่องเท็จ แต่ความรู้สึกที่ข้ามีให้เจ้าเป็นของจริง
นี่ท่านกำลัง แสดงละครใช่ไหม
อาอิน ชื่อแรกที่เจ้าเขียนไว้ในบันทึกท่านเซียนคือข้า ใช่ไหม อันที่จริงแล้วข้าเข้าใจผิดเรื่องหนึ่งมาตลอด แถมยังเข้าใจผิดไปมากด้วย ข้าเข้าใจความรู้สึก ของความรักผิดไปจนกระทั่งวันที่อยู่บนเกาะร้อยปักษาก็ถึงได้รู้ว่าคนที่ข้าอยากเห็นสวมมงกุฎหงส์แสงดาว ก็คือเจ้า อาอิน ข้าชอบเจ้า ข้าคิดว่าแม้จะไม่มีสัญญานายบ่าวแต่จะผูกสัญญาบุพเพสักอัน ให้เราอยู่ด้วยกันตลอดไปได้ไหม เจ้ายินดีไหม
ท่านบอกว่าท่านชอบข้า
เจ้าได้ยินไม่ชัดเหรอเช่นนั้นข้าจะ
ข้าได้ยินชัดเจนแล้ว
เช่นนั้นสินสอดของข้า เจ้ายินดีรับไว้ไหม
หยุดเสียเวลาได้แล้ว รีบแต่งให้เสร็จ จะได้ไปจากที่บ้าๆสักที
เร่งอะไรอยู่ได้แต่บ้าจิ้งจอกเอ้ย เจ้าคิดว่าข้าไม่อยากหรือไง
อย่าลีลาเร็วๆหน่อย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อืม
ทำไมหัวหยุมกัน ไหนดูสิ จุบุกันนี่ ว้า
หืม
วสำเร็จอย่างงาม
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
จะมาจุ๊บข้าทำไม
ข้าไม่ได้ตั้งใจนะข้าเหยียบโดนชายกระโปรงนะ
วิตายแล้วองค์ชายเผ่าจิ้งจอกทำไมหน้าเจ้าถึงได้แดงเหมือนมะเขือเทศแบบนี้ล่ะ
ฮะ ข้า หน้าแดงเหรอ
แป๊ะเลย
ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
จะเป็นไปได้ยังไง
เฮ้ยอย่าบอกนะว่านี่เป็นการจูจุ๊บครั้งแรกของเจ้าอ่ะ
ข้า
ร้อนขึ้นมาเชียว จะดูนี่สิจูบแรกได้ผลดีดังคาดจริงๆอ่ะ
อ๋อ
อาอินใกล้เสร็จแล้วใช่ไหมเดี๋ยวข้าไปดูก่อนนะ
อ้าว
นี่เจ้าห้ามบอกอาอินนะ
长夜风轻轻，窥明月入梦未央。目光落心上，如何不思量？星红尘中，四时轮转，有你我同赏。再续烟火凡尘寻常。只想和你朝来暮往，看人间星霜。只想和你仗剑受伤，眼上看月亮，别让故事无端断空。宛若梦一场，终是我亏欠了月光。
ไหนดูซิให้ข้าดูผลบุพเพของพวกเจ้าเร็วเข้า เอามา เยี่ยมไปเลย ในที่สุดข้าก็มีโอกาสกลายเป็นเวี่ยเหล่าแห่งฟ้าดินได้แล้ว ฮะ
เมื่อครู่พวกเจ้าใกล้ชิดกันขนาดนั้น เจ้าไม่ได้ทำอะไรอาอินใช่ไหม
ไม่ต้องยุ่ง
แปลกจัง เกิดอะไรขึ้น
หวานเย่เสียนจู
ด้ายแดงของพวกเขาขาดแล้ว
เสียนจูศิษย์พี่เสียนจู เป็นไปไม่ได้เขาไม่เคยได้ยินว่าศิษย์พี่มีคู่รักนี่นา อีกอย่างคนที่ชื่อหวานเย่ในพิภพเซียนไม่มีคนชื่อนี้นะ
นี่เป็นความรักระหว่างเซียนกับมนุษย์ หวานเย่ผู้นี้เป็นสตรีชาวมนุษย์ ส่วนเซียนจูเป็นศิษย์จากเขาต้าเจ๋อ
นี่หรือว่า
เหตุใดบนชื่อถึงกระพริบเป็นสีโลหิตล่ะ
แย่แล้ว พวกเขาต้องรับทันสวรรค์
ทันสวรรค์เหรอ ตำหนักสวรรค์แท่นมังกรคราม
ที่จิน เสียนจูแค่ละเลือนไปชั่วขณะเขาเพิ่งจะทำผิดครั้งแรกโปรดออมมือให้ด้วยเถอะ
ศิษย์พี่
ศิษย์พี่เสียนจู
ศิษย์น้องของข้าบาดเจ็บอยู่ถ้าถูกหวดด้วยแส้วิเศษนาคาอัศนีม่วง30 ครั้งจนครบปฐมจิตเซียนจะเสียหายอย่างหนักเขาอาจจะไม่รอด
นี่ชีวิตได้โปรดออมมือด้วยเถิด ข้าได้รับคำสั่งจากเฟิ่งยวนเทียนตี้ให้ดูแลพิภพเซียนแทน จึงทำได้เพียงทำตามกฎสวรรค์ หากเห็นกับความสัมพันธ์ส่วนตัวต่อไปจะควบคุมตำหนักสวรรค์ได้ยังไง
ขอบังอาจถามท่านหลานเฟิงตี้จวินเซียนกับมนุษย์รักกันไม่ได้ตกลงแล้วเป็นกฎประเภทใด มีที่มาจากที่ใด
เบาปัญญากฎแห่งพิภพเซียนถูกกำหนดโดยผู้ดูแลตำหนักสวรรค์มารุ่นต่อรุ่นพิภพเซียนและมนุษย์แตกต่างกันเป็นทุนเดิมจะสูงส่งหรือต่ำต้อยร่ำรวยหรือยากจนล้วนมีอาจล้ำเส้นเหมือนเฉยต่อกฎมู่โลกีเช่นนี้ไม่เป็นการทำให้พิภพเซียนและพิภพมนุษย์วุ่นวายหรอกเหรอ
มนุษย์มีกายเนื้อธรรมดาเดิมไม่มีพลังเซียนเลยแม้แต่นิดเดียวจะสร้างความวุ่นวายให้กับพิภพเซียนได้ยังไงหากเผ่าเซียนอยากลงไปยังโลกมนุษย์ต้องขอใบวิเศษจากเซียนเจ้าที่ก่อนถึงจะครอบครองพลังเซียนได้จะสร้างความวุ่นวายกับพิภพมนุษย์ได้ยังไงพวกเราแต่เดิมล้วนเป็นชีวิตที่เทพบรรพกาลฉิงเทียนสร้างขึ้นไฉนถึงมีการแบ่งแยกชนชั้นมากมายขนาดนั้นกัน
ช่างเป็นนางหนูที่ปากเก่งนัก หากวันนี้ไม่สั่งสอนเจ้าแทนเขาต้าเจอสักหน่อยตำหนักสวรรค์จะเอาศักดิ์ศรีไปไว้ที่ใด
หยุดนะ
ตี้จิน นางดูหมิ่นตำหนักสวรรค์ใส่ร้ายข้าน้อยเหตุใดถึงไม่ให้ข้าสั่งสอนนางขอรับ
อาอินแค่กังวลจนขาดสติถึงได้ทำเกินเลย
ตี้จิน กฎนั้นควรปฏิบัติตามและเห็นใจตามหลักเหตุผล โปรดมอบโอกาสให้ศิษย์พี่เสียนจูได้แก้ตัวด้วยเถอะ
อาอิน เทพบรรพกาลฉิงเทียนแบ่งโลกออกเป็นเทพเซียนปีศาจบาดาลและมนุษย์ซึ่งศิลาแบ่งเขตที่ตั้งไว้แต่ละพิภพย่อมมีความหมายลึกซึ้งของมันทุกสรรพสิ่งที่เดินผ่านเส้นทางนี้หากไม่ระมัดระวังเพียงเล็กน้อยก็จะกระทบต่อผลกรรมของคนผู้นั้นในโชคชะตาของวานเย่ ไร้ซึ่งวาสนาเซียนนี่คือวิถีสวรรค์ส่วนเสียนจูช่วยนางพ้นจากด่านเคราะห์ในโลกมนุษย์นี่ก็คือการฝืนชะตาสวรรค์ต้องถูกลงทัณฑ์
ที่จินเสียนจูละเมิดกฎสวรรค์ เป็นข้าที่สั่งสอนเขาไม่ดีที่จินได้โปรดให้ข้าแบ่งเบาการลงทัณฑ์ด้วยแส้ครึ่งหนึ่งด้วย
ศิษย์พี่
สำนักเคยสั่งสอนไว้ ผู้ใดก็ตามที่เป็นศิษย์ร่วมสำนักมิตรภาพเสมือนพี่น้องหากหลานเฟิงตี้จุนไม่ยินยอมยกเลิกการลงทัณฑ์กูจิ้น ยินดีแบ่งเบากับศิษย์พี่
อาอินก็ยินดีเช่นกัน
ศิษย์ยินดีถูกลงทัณฑ์แทนท่านอาจารย์
ตี้จิน
มิตรภาพของศิษย์ร่วมสำนักเขาต้าเจ๋อช่างน่าประทับใจยิ่งนัก ถึงแม้พิภพเซียนจะไม่เคยมีตัวอย่างมาก่อนแต่วิธีนี้ ไม่เกินขอบเขตน้ำใจ ในการร่วมฝ่าฟันอุปสรรคด้วยกันของเขาต้าเจ๋อนี้ข้ายากที่จะปฏิเสธได้เนื่องด้วยอานุภาพของแส้วิเศษนาคาอัศนีม่วงข้าขอประกาศมีเพียงศิษย์ที่มีระดับถึงขั้นเซี่ยจินเท่านั้นที่สามารถแบ่งเบาการลงทัณฑ์ให้กับเสียนจูได้
ศิษย์พี่
เสียนจูผิดต่อการสั่งสอนของท่านอาจารย์ ผิดต่อความคาดหวังของเขาต้าเจอ อย่าได้บาดเจ็บเพราะข้าอีกเลย มิตรภาพเหล่านี้ เสียนจูจะสลักลึกไว้ในใจ ส่วนที่เหลือ ให้ข้ารับทันด้วยตัวคนเดียวด้วยเถิด
อืม จี้จินนักโทษเสียนจู สิ้นลมหายใจแล้ว